นี่คือการแสดงยุทธหัตถีนะครับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมไม่เห็นสักนิดเลยวะ
นี่คือ ประวัติศาสตร์ หน้าหนึ่งของเมืองไทย ประเทศไทยของเรา ดำรงอยู่ได้ เพราะกษัตริย์ เพราะขุนศึกเพราะขุนพล บ้านเมืองเรา อยู่ได้เพราะพ่อช้าง แม่ช้างเป็นขุนศึก รับใช้แผ่นดินเกิด ประวัติศาสตร์ย้อนยุคทำให้เห็นเลือดเนื้อเชื้อไขของคำว่าเราชาวไทย ถึงเวลาหรือยังครับ ที่พี่น้องประชาชน จะเห็นความสำคัญ ของขุนศึกขุนพล พ่อช้างแม่ช้าง ถึงเวลาหรือยังครับที่เราคนไทย จะรู้รักสมัครสมานสามัคคี รักษาแผ่นดินไทยเอาไว้ จวบชั่ว กาลนาน ช้างองค์ใหญ่ใส่เสื้อสีน้ำเงินนั่นคือท่านผู้ใหญ่เหมาซับมาก เป็นผู้ใหญ่บ้านตำบลท่าม่วงอำเภอสตึก ช้างอีกเชือกหนึ่งคือพี่ปัน คือพลายทองคำสององค์นี้สง่างามมากครับแต่รู้สึกว่าทั้งสองอาจจะไม่ค่อยได้พักเท่าไหร่นัก
ไม่ได้สักรูปวะ โบ ทำไมเห็นแต่รูปไอ้แตนวะ อุ้ยไม่ได้เลย โอ้นี่